สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงเจียวเจียวยายลินมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะเป็นยังไงคะอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนบ่ ยายลินก็หวังว่าอ้ายน้องสิอยู่ดีมีแฮงเนาะค่ะเนาะค่ะคงสิมีความสุขสมหวังกันไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็หวังว่าอ่าคลิปแต่ละคลิปที่ยายลินเฮ็ดออกไปสิมีประโยชน์ต่ออ้ายต่อน้องบ่ ขออภัยค่ะบ่หน่อยก็หลายบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะเชื่อว่าคลิปใดคำเว้าใดยายลินได้เว้าผิดพลาดพลั้งไปก็ขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะเด้อยายลินบ่ได้มีเจตนาพาดพิงหรือกระทบกระเทียบเปรียบเปรยชีวิตของท่านใด เพื่อให้เกิดความเสียหายเนาะค่ะเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเอามาเว้ามาแบ่งปันกันก็มาจากประสบการณ์มาจากความเป็นจริงเฮาก็มาแบ่งมาปันกันทั้งข้อดีแล้วก็ข้อบ่ดีแล้วก็แยกแยะสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะถึงเรื่องราวการใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนหรือว่าทางเมืองไทยที่เอามาแบ่งปันให้คนทางต่างแดนเบิ่งก็เป็นอีหยังที่ดีหลายๆค่ะเป็นอีหยังที่ดีหลายๆค่ะเมื่อนี้ยายลินมีแนวมาฝากมาตอนพี่น้องอีกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> อันที่จริงอ่ะเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่เป็น เอ่อ เอฟ ซี ยายลินมาตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที่กสิรู้สถานะของยายลินดีเนาะค่ะเนาะว่ายายลินไปจังใดมาจังใดเนาะค่ะนะกะพอดีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง เราก็ถามในคอมเมนต์บ่อยบ่อยครั้งค่ะเราก็ถามบ่อยครั้งเอ่อเมื่อนี้ยายลินก็เลยถือโอกาสที่สิมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังอีกรอบหนึ่งอ่าไขข้อข้องใจ เอฟ ซี เนาะว่าแฟนยายลินไปไส เออยายลินคืออยู่กับลูกสองคนค่ะอ่าเฮาก็สิมาเว้าสู่กันฟัง อ่าพอเป็นสังเขปเนาะค่ะเนาะค่ะถ้าหากว่าผู้ที่เข้ามาใหม่ยังบ่ทันได้รู้คลิปนี้ก็มาฟังไปนำกันค่ะสำหรับผู้ใดรู้แล้วก็ฟังอีกคือเก่า <laughs> ฟังอีกคือเก่านั่นล่ะค่ะค่ะอย่าสิหนีอย่าลิ้นเด้อบ่ให้หนีไปไสเด้อเจ้าสิไปก็สิกอดขาไว้คือเก่า <laughs> ค่ะไขข้อข้องใจเนาะค่ะเนาะว่าแฟนยายลินไปไส ยายลินยาค่ะพี่น้องค่ะยายลินเป็นสาวโฉดค่ะพี่น้องโฉดชั่ว <laughs> ค่ะยายลินเป็นคนโสดค่ะยายลินยากับอดีตสามีแล้ว อ่ายายลินก็เลยมาอยู่นี่กับลูกสองคนค่ะปีนี้ก็เป็นปีที่ห้าที่อยู่บ้านหลังนี้มาแต่ว่าสถานะยาของยายลินก็รอเข้าไปปีที่หกแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะก็ตั้งแต่มีเรื่องเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็ เลยใส่ชีวิตโสดมา ตามที่ พี่น้องเห็นนี่ละเป็นหยัง คืออยู่ผู้เดียวคืออยู่แต่กับลูกค่ะในแต่ละมื้อละเว้นก็ <laughs> ก็สู้ชีวิตไปจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วบัดทีนี้ก็สิมีคำถามว่า ถ้ายายลินโสดเป็นหยังยายลินคือบ่มีแฟน คือบ่เอาแฟนใหม่ค่ะยายลินก็สิตอบรวมๆกันไปในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะว่า การที่เฮาใช้ชีวิตเป็นโสดเนี่ย อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่เมืองไทยอยู่ไสก็ดี อ่า มันขึ้นอยู่กับที่เฮาเลือกค่ะพี่น้องค่ะ เราเลือกที่จะอยู่เป็นโสด หรือเราเลือกที่จะใช้ชีวิตกับใครอีกครั้ง ก็ได้ขึ้นอยู่กับที่เฮาเลือก แต่ที่ยายลินยังบ่ทันได้มีแฟนใหม่นั้นยายลินยังบ่ทันได้อยากได้ค่ะพี่น้องค่ะอ่ายายลินมีความอ่ากังวลกับการใช้ชีวิตประจำวันกับการที่สิดูแลลูกแล้วก็มีอ่าความรับผิดชอบหลายๆอย่างทางเมืองไทยแม่ยายลินก็ยังมีชีวิตอยู่ยายและยินเอ่อยายเฒ่ายายลินก็ยังมีชีวิตอยู่อ่าความรับผิดชอบต่างๆที่ยายลินยังยังมีอยู่เนี่ยยายลินต้องการให้ตรงจุดนี้โอเคก่อนแล้วลูกสาวยายลินก็บ่ทันได้โอเคปานใดหลายๆคนอาจสิเข้าใจว่าลูกสาวใหญ่แล้วเขาก็อาจมีผู้บ่าวผู้แพ้วแล้วแม่คือบ่มีอืม <laughs> มันเว้ายากค่ะพี่น้องค่ะ มันเว้ายากอ่าหลายคนก็อาจสิเข้าใจว่าบ่มีผู้มักเจ้าติมันก็มีอยู่นั่นล่ะพี่น้องผู้มักนั่นหลายโพด <laughs> แตกสวดๆฮ้องอยู่คืออึ่งนี่ <laughs> ฮ้องอยู่คืออึ่งนี่ อ้อมข้างอ้อมแอวคันเฮาสิเอาเฮาก็เอาได้อยู่ดอกพี่น้องค่ะแต่ว่ายายลินยังบ่ทันได้อยากลงเอยกับผู้ใดยายลินอ่าอยากใช้ชีวิตโสดไปจั่งซี้โดนๆค่ะพี่น้องค่ะตักตวงความสุขอ่าได้ดูแลเจ้าของ ได้ถามใจเจ้าของว่าเจ้าของต้องการอิหยังค้นหาตัวเองค่ะ ทีเนี้ยการที่เฮาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวโดยบ่มีแฟนเนี่ย ในความรู้สึกของยายลินเด้พี่น้องเฮามาแบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะในความรู้สึกของยายลินไม่ใช่ว่าเราเก่งจนเราไม่ไม่ต้องการผู้ชายเข้ามาในชีวิต ไม่ใช่ว่าเราไม่มีความรู้สึกใด ๆ ทั้งสิ้นยายลินยังมีความรู้สึกอ่าปรารถนาหลาย ๆ อย่างเหมือนอ้ายน้องสุผู้สุคนนั่นล่ะค่ะ ยังตัดบ่ทันได้ดอกกิเลสก็ได้ค่ะ <laughs> ก็ยังมีกิเลสอยู่คือเก่านั่นล่ะ แต่ว่ายายลินให้ความสำคัญเรื่องมีผู้ชายเข้ามาในชีวิตน้อยกว่าให้ความสำคัญกับการให้เวลาตัวเอง ให้ความสำคัญกับเวลากับความสุขที่ยายลินสามารถอ่าอ่าสร้างความสุขนั้นให้ตัวยายลินเองโดยที่บ่ต้องมีผู้ชายบ่ได้หมายความว่าผู้ชายบ่มีความหมายนะคะ ผู้ชายดีๆ มีความหมาย ผู้ชายไม่ดีเขาก็มีความหมายในมุมมองของเขาคือทำไมยายลินพูดแบบนี้ เพราะว่าผู้ชายที่ บ่โอเคเหล่านั้นเขาก็ให้บทเรียนเฮาเฮ็ดให้เฮาได้เรียนรู้และให้เฮาได้มีความเข้มแข็งแล้วก็ได้รู้จักคำว่าฮักตัวเองหลายขึ้นเนาะค่ะเนาะส่วนผู้ชายที่ดีๆก็มีความหมายแต่บุคคลที่ดีๆเหล่านั้นหายากพี่น้องผัวน่ะซ้ำสิเอาดีดนิ้วเอาก็ได้ย่างลงบันไดบ้านได้แล้วพี่น้องคันซ้ำสิเอาซ้ำผัวให้พี่ให้ยายลินเว้าซ้ำนี่ซะเนาะค่ะเนาะแต่ผู้ชายดีๆมันหายากพี่น้องคะนี่คือเหตุผลเป็นหยังยายลินยังบ่ทันได้มีแฟนก็เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องยายลินก็เบิ่งไปเรื่อยๆค่ะหนึ่งยายลินมีความมั่นใจในตัวเองเพียงพอว่ายายลินเป็นคนที่มีคุณภาพเพียงพอที่ไผสักคนหนึ่งได้ไปเป็นลูกเป็นเมียบ่ได้ย่องเจ้าของนะคะยายลินเป็นคนที่ผู้หญิงที่มีคุณภาพคนหนึ่งมีคุณค่าคนหนึ่งเพียงพอสำหรับผู้ชายที่ดีๆที่เหมาะสมกับเราค่ะยายลินยายลินมองถึงจุดนี้แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าผู้ชายเหมาะสมไม่เหมาะสมเฮาก็เบิ่งใส่วิจารณญาณเบิ่งใส่เวลาแล้วก็ความรู้สึกเนาะค่ะเนาะปัจจุบันนี้อายุยายลินก็ใกล้เลขห้าแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาบ่แม่นวัยสาวคือตั้งแต่กี้แต่เก่าพอที่สิรักๆเลิกๆพอที่สิลองเล่นกับชีวิตเนาะค่ะเนาะยายลินผ่านชีวิตหนักมาหลายหลายหลายคักจนจนณปัจจุบันนี่ยายลินก็อ่ามีความสุขกับตัวเองมีความสุขกับชีวิตประจำวันมีความสุขที่ได้ใช้เวลาอยู่กับลูกแล้วก็อ่า <laughs> ได้ใช้เวลาหันเข้ามาดูแลเจ้าของให้ความรักแก่ตัวเองยายลินฮักเจ้าของหลายค่ะพี่น้องค่ะไม่ใช่ว่ารักตัวเองมากเกินไปจนเราไม่เปิดหูเปิดใจยอมรับผู้อื่นบ่แม่นนะคะค่ะผู้ชายที่ดีผู้ชายที่เหมาะสมเขาสิรู้ว่าผู้หญิงที่รักตัวเองมากคือผู้หญิงที่เป็นคนที่มีคุณค่าที่เขาอยากจะได้แต่ผู้ชายเหล่านั้นส่วนใหญ่แล้วเขามีครอบครัวค่ะพี่น้องค่ะเขามีครอบครัวมีครอบครัวที่น่ารักมีลูกเมียที่น่าฮักแล้วเนาะค่ะเนาะอ่าค่ะอันนี้คือเฮาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะแล้วยายลินก็บ่ได้หมายความว่าคนที่โสดกะเลกกะลากอยู่นำหมู่นี้เป็นคนบ่ดีเนาะค่ะเนาะยายลินบ่สามารถไปตัดสินชีวิตของไผว่าผู้ใดสิชั่วจังสั่นหรือบ่ดีจังซี่ดอกค่ะเพราะว่ายายลินเอาเวลาตรงจุดนั้นมาปรับปรุงตัวเองมาดูแลตัวเองมาให้ความรักเจ้าของเอออ่าดูแลเจ้าของแล้วยายลินก็ดีใจที่ได้มีโอกาสใช้เวลาดีๆกับลูกก่อนที่เขาสิออกไปใช้ชีวิตส่วนตัวของเขาก่อนที่ลูกจะมีชีวิตครอบครัวเป็นของของเขาในเมื่อนั้นแล้วยายลิน ก็อาจที่สิลงหลักปักฐานกับไผอีกสักคนก็ได้ถ้ายายลินคิดว่าผู้ชายคนนั้นมีความอบอุ่นเป็นผู้ใหญ่เพียงพอค่ะพี่น้องคะยายลินมองหาหมองนี้มองหาความซื่อตรงซื่อสัตย์บ่ได้มองหาแค่อ่าเอามาหลับนอนซื่อๆถ้ายายลินสิมักจังซั่นยายลินบ่ได้มานั่งเว้าจ่อยๆอยู่จังซี่ดอกค่ะหกคอมเมนต์ตีลังกาอยู่เกใดก็ได้ค่ะพี่น้องคะค่ะนี่คือนี่คือความรู้สึกของยายลินนะคะยายลินไขข้อข้องใจให้ เอฟ ซี ไปแล้วว่าอ่าแฟนยายลินไปไสยายลินบ่มีแฟนค่ะยายลินหย่ามาได้ ห้าหกปีค่ะยายลินอยู่โตคนเดียวยายลินเป็นสาวโสดค่ะพี่น้องโสดชั่ว <laughs> โสดค่ะสาวโสดค่ะพี่น้องค่ะโสดอย่างไรให้มีความสุข โสดแบบสไตล์ยายลินค่ะสไตล์ของเจ้าสไตล์ของไผของมันบ่ว่าสิเป็นอ้ายน้องผู้ชายก็ดีผู้หญิงก็ดีเนาะค่ะเนาะรักใครก็รักได้แต่เราอย่าลืมรักตัวเองให้คุณค่าใครเราก็ให้ได้แต่คนที่เราควรจะให้คุณค่าก่อนคือตัวเราเองนะคะถ้าเฮาฮู้จักให้คุณค่าเจ้าของแล้วฮักเจ้าของเป็นแล้วเฮาสิบ่โหยหาสิบ่กระเสือกกระสนหาสิ่งเหล่านั้นมาเติมให้เราเพราะเราสามารถเติมสิ่งที่ขาดหายให้กับตัวเราเองได้แล้วก็มีความสุขกับชีวิตปัจจุบันกับชีวิตประจำวันกับสิ่งที่ทำอยู่นะคะค่ะก็หวังว่าคลิปนี้อ่าสิไขข้อข้องใจหลายๆคนไปแล้วเนาะค่ะนะค่ะโสดค่ะยายลินเป็นโสดบ่มีแฟน <laughs> ผู้ใดอยากเป็นแฟนยายลินก็ลงคอมเมนต์ไว้ <laughs> เดี๋ยวสิรับพิจารณา <laughs> ค่ะคลิปนี้มีมาฝากมาตอนเว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนกัน ให้อ้ายให้น้องฟังเนาะค่ะเนาะค่ะก็หวังว่าอ้ายน้องสุผู้สุคนสิเอ่อรับรู้ไปแล้วนะคะเนาะค่ะก็จังใดก็ขอบุญขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะเด้อที่ถามไถ่เข้ามาแล้วก็ความรู้สึกดีๆของอ้ายของน้องลุงป้าอาวอาลูกหลานสุคนที่เขามาแบ่งปันกันค่ะคลิปนี้ยายลินก็สิขออนุญาตบาดคำขอโตไปอีกสะก่อนพ้อกันคลิปหน้านะคะเฮายังมีอีหยังดีๆหลายอย่างมาเว้าสู่กันฟังคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะโชคดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย